คุณลี่เคยบอกกับฉันว่าถ้าฉันท้อง จะให้ฉันคลอดเด็กออกมา แต่เด็กคนนั้นจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับฉันเลย ฉันรับเรื่องแบบนี้ไม่ได้ค่ะ ดังนั้นไม่มีลูกเลยจะดีกว่า ฉันคิดว่ามีผู้หญิงอีกมากมายที่อยากมีลูกให้กับคุณ อืม เข้ามา คุณลี่ หนังสือสัญญา รบกวนช่วยดูหน่อยนะคะ เธออยากทำธุรกิจกับบริษัทของฉันเหรอ มีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรดีกว่าพูดปากเปล่า ทั้งหมดมีสามเงื่อนไข ข้อแรก สัญญาของพวกเราคือ1 ปี ครบ1 ปีแล้วพวกเราจะไม่เกี่ยวข้องกัน ข้อสอง เมื่อพวกเราได้สิ่งที่ต้องการแล้วความสัมพันธ์จบลง พวกเราไม่มีอะไรต้องเกี่ยวข้องกัน ข้อสามฉันจะไม่ท้อง คุณไม่เซ็นเหรอ ออกไป สวีเซินเซินจะออกไม่ออกไป อืมยีนี่มีแผนการเยอะจริงอู้ไปกันเถอะ ฉันไปส่งเธอก่อนแล้วบ่ายๆค่อยออกมาอีกที อย่าทะเลทลายล่ะ ฉันไม่ใช่เด็กนะ ไม่ทะเลไถลหรอก ขับรถระวังด้วยนะอู้เขากลับมาทำไม คุณจง ทำไมเธอถึงตกใจขนาดนั้น ก็แค่ตกใจว่าทำไมคุณถึงมาในวันที่7หลังจากที่พ่อฉันตาย ฉันก็แค่เป็นห่วง partner ของผม ให้ ผู้ชายคนนี้มักทำอะไรที่ไม่คาดคิด รินน้ำให้คุณจงหน่อย คุณลุงสวี ผมคือ จงเจิงหลง ผมชอบลูกสาวคุณลุงมากเลยครับ หวังว่าเธอจะชอบผมเช่นกัน ฉันคิดว่าพ่อของฉันคงไม่ชอบคุณหรอก ไม่เป็นไรหรอก ผมจะทำให้เขาชอบผมเอง มีอะไรอยากให้ผมทำไหม ไม่ ไม่คิดว่าจะเป็นวันเดียวกัน บังเอิญจริงๆ หลี่หวินเฉินไม่มาเหรอ ถ้าเขามาแล้วคุณคงจะอยู่ที่นี่ไม่ได้หรอก